คอลัมน์คันปาก โดย บรรจง สาดน้ำสงกรานต์ ควันหลงวันสงกรานต์สุดแฮปปี้ของรัฐมนตรีเมืองคอน ปุ้ยพิมพ์ภัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และสสนครศรีธรรมราช พรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช ที่ช่วงนี้เจองานหนักจากปมกากแคดเมียม ที่ทยอยตรวจเจอเรื่อยๆ และล่าสุดพบซุกกลางเมืองกรุงที่ย่านเขตบางซื่อกรุงเทพ ซึ่งเจ้าตัวไม่รอช้า รุดลงพื้นที่ตรวจสอบทันที เพื่อการดำเนินการที่รวดเร็ว ให้ประชาชนได้อุ่นใจมากยิ่งขึ้นก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขณะเดียวกันยังประชุมเร่งด่วนเพื่อพิจารณาแผนการขนย้ายกากแคดเมียม ที่จะเริ่มดำเนินการเคลื่อนย้ายกากจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร กรุงเทพ และชลบุรี ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ รัฐมนตรีปุ้ยได้กลับมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยไปร่วมสาดน้ำสงกรานต์กับชาวเมืองคอนที่วัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่ ที่ปีนี้จัดงานใหญ่มีประชาชนมาร่วมจำนวนมาก ด้านรัฐมนตรีปุ้ยก็จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมถูกสาดน้ำและพร้อมไปเป็นคนสาดน้ำด้วยเช่นกัน โดยใส่กางเกงลายช้างสุดฮิต เสื้อยืดหลากสี ผูกผมด้วยโบขนาดยักษ์สีฟ้าสดใสมองเห็นมาแต่ไกล และที่ขาดไม่ได้พกอาวุธคู่กายเป็นปืนฉีดน้ำพร้อมฉีดสุดๆ และด้วยความที่รัฐมนตรีพี่ปุ้ยเป็นผู้หญิงไซส์มินิ และไปร่วมกิจกรรมสงกรานต์กับชาวบ้านแบบไม่ถือตัว เลยดูกลมกลืนกับชาวบ้าน แถมเจ้าตัวยังทั้งเต้น ทั้งเล่นน้ำกับพี่น้องชาวเมืองคอนแบบสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย จนเจ้าตัวถึงกับบอกว่าสงกรานต์ปีนี้บันเทิงเริงใจมากๆ โดยรัฐมนตรีพี่ปุ้ยยังได้ลงคลิปวิดีโอในโซเชียลร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับพี่น้องชาวเมืองคอนอย่างสนุกสนาน บอกเลยว่ายืนกลมกลืนกับชาวบ้านมาก ต้องสังเกตดีๆ คนที่เต้นสนุกที่สุดนั่นแหละ พี่ปุ้ยเอง และเจ้าตัวยังเขียนแคปชั่นในคลิปดังกล่าวด้วยว่า สงกรานต์ปีนี้ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ เล่นน้ำไปฟังดนตรีไปบันเทิงเริงใจจริงๆค่ะ งานนี้บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ของรัฐมนตรีปุ้ย โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราช ชาวสุราษฎร์ธานี ต่างมาเขียนคอมเมนต์แซวกันสนั่น เช่น ดูตั้งนานว่าเด็กที่ไหน ขยี้ตาสามรอบว่าพี่ปุ้ยไหม ระดับรัฐมนตรีมาเล่นน้ำกับประชาชนไม่ถือตัวเลย นับถือหัวใจท่านจริงๆครับ เข้าสภาเป็นรัฐมนตรี กลับมาบ้านคือพี่ปุ้ย ผ่านๆท่านรัฐมนตรีเมืองคอนบ้านเราเป็นกันเอง น่ารัก ผลงานมี เป็นรัฐมนตรีที่น่ารักที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับ เป็นต้น